สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้เราจะทำอาหารของคนภูเก็ตนะคะ ที่เราขาดไม่ได้เวลาตามบ้านงานบ้านการที่เขามีงานมีการเขาต้องชอบเสนอเมนูนี้ขึ้นมาก่อนเวลาไปหมอกับข้าวเขาเรียกว่ายำใหญ่นะคือมีมีของเครื่องปรุงมันหลายอย่าง แต่ที่อร่อยที่สุดก็อร่อยด้วยน้ำมันน้ำคลุกมันน้ำราดมันนะ แต่มันการเยอะแต่ว่าวันนี้อยากจะทำก็ขอมานานแล้วต้องทำให้เขาดูสักทีนะคะ แล้วก็ เครื่องเครื่องปรุงมันก็พื้นๆนะคะ มีผักเนี่ย ผักหลายๆอย่างนะกาดขาวกาดหอม ไอ้แครอทหอมใหญ่มะเขือเทศแตงกวาต้นหอมเนี่ยไอ้พวกผักนะแล้วเครื่องปรุงของมันนะในนี้เราใช้หัวหมู ถ้าเราไม่กินหมูเราก็ไม่ต้องใช้ใช้แต่เนื้อไก่กุ้ง
ไก่นี่ส่วนอก
จะ ไก่นี่เอาส่วนออกได้มาหั่นๆบางๆใส่เข้าไป ใส่ลงไปใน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 ยำเนี่ย แล้วก็นะ
กุ้งลวก
กุ้งลวกแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้มนะ แต่ที่อร่อยที่สุดก็อร่อยที่น้ำราดมันเนี่ย
อันนี้จี้เพ็กจะทำน้ำจิ้มให้ดูด้วยใช่ไหม
นี่นี่เครื่องปรุงนะขาดไม่ได้นี่ถั่วถั่วลิสงนะเราคั่วเองนะ มาปั่นไหมเมื่อกี้ตำตำแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทำให้ละเอียดเลยจะทำน้ำจิ้มให้ดูมาก่อนทำน้ำราดมันอะลองใช้พริก นี่ไอ้พริกนี้แหละสำคัญมากเราไม่
พริกชี้ฟ้าแห้งแดง
เออเราไม่ใช้เป็นไอ้ไอ้ไอ้บางคนก็ถ้าอยู่ไกลๆแดนไกลไม่มีพริกนี่ใช้ไอ้ซอสพริกก็ได้นะคะแต่สีมันไม่สวยสีมันซีดหน่อยแต่ก็กินได้พอกินได้ซอสพริกบางคนก็ทำกับซอสพริกเราเอาพริกเนี่ยมาตัดแล้วผ่าตัดข้างในทิ้งให้หมด เนี่ยให้เหลืออย่างเนี้ยเมื่อเช้าดำๆอย่างนี้นะนี่แช่มันมันก็แดงเนี่ยแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกเนี่ยขาดไม่ได้น้ำมะขามเปียก นะแล้วก็มีพริกแห้งเนี่ยเราต้องไปคั่วหอมกระเทียม แต่บางคนก็ทำสดๆไม่คั่วก็ได้นะเอาไปผัดกับกระทะอีกที
อันนั้นคือพริกอันนั้นเป็นพริกจินดาแห้ง
พริกจินดาแห้งหัวหอมหัวกระเทียมเราก็มาคั่วคั่วคั่วเสร็จแล้ว
หัวหอม กระเทียม
ใส่กะปินิดนึงกะปิก็ไปจีในกระทะให้มันร้อนๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราก็ไปผัดอีกทีนึงไอ้นี่เราต้องมาปั่นในเอาทำทำน้ำซอสมันก่อน เนี่ย พริกนี่แดงสีสันสวยมันให้สีของเราไง ปกติบางคนเขาไม่ทำอย่างนี้นะเขาไปซื้อซอสพริกอะไรพวกนี้น้ำน้ำอย่างนั้นมาได้มาใส่ลงไปถ้าทำมันได้เร็วขึ้นไวขึ้นนะอันนี้ปั่นนี่ก่อน อย่างให้สีทันทีเลย เดี๋ยวสักเดี๋ยวสักสักประเดี๋ยวไอ้ และยำใหญ่เราสีจะสวยมากเลย เนี่ย เดี๋ยวน้ำแกงมันจะเป็นแต้มดำๆหมดแล้ว อ่ะ จะไปโคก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  ทีนี้เราก็เอาพริกไปโขลก โขลกพริกก่อน ถ้าเราคั่วอย่างนี้เครื่องมันจะหอมไง เห็นไหมกะปิก็ยังหอมเลย เรื่องโขลกเครื่องยกให้หนุ่ม อ่าได้ หัวหอมหัวเทียม อืมหัวหอมหัวกระเทียม ใส่ลงไป กะปิใส่ลงไป เอาโกนุ่มโคกเลย โกนุ่มถนัดเรื่องโขลกเครื่องนี้ให้โกนุ่มโขลก ไปทำน้ำ อ่ะเราไปทำน้ำกัน เอาน้ำตาลไปด้วย เอาตามมา เราไปทำน้ำ สวัสดีค่ะ วันนี้จี้เพ็กมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำคือหมอนสุขภาพเดลิเซีย เพราะการนอนที่ดีหมายถึงการที่มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ แต่ก่อนนี้จี้เพ็กเคยมีปัญหา ปวดคอปวดไหล่นอนไม่หลับเต็มที่ แต่ตอนนี้ได้มาใช้หมอนเดลิเซีย อาการทั้งหมด ก็ดีขึ้นแล้วก็หายไปค่ะ หมอนเดลิเซีย สามารถแก้ปัญหา ได้อย่างไร หมอนมีสามรอน ออกแบบมาถูกหลัก รับ สรีระได้ดี นอนแล้วหลังไม่งอ คอไม่แหงน หรือคว่ำจนปวด หมอนเดลิเซียช่วยลดอาการปวดคอปวดไหล่ได้ดีมากจริงๆค่ะ หมอนมีระบายอากาศรอบตัวหมอนค่ะ ช่วยลดอาการภูมิแพ้ไอจาม เพราะหมอนกันไรฝุ่นค่ะ ได้รับการรับรองจาก โรงพยาบาลศิริราช ปรับความสูงต่ำได้ตามชอบ เลือกนอนได้สองด้าน สามารถเลือกได้ทั้งด้านนุ่ม และด้านแน่น หมอนเดลิเซีย บางคนเรียกว่าหมอนตักมายุราค่ะ จี้เพ็กชอบมากค่ะ อายุการใช้งานนานกว่าหมอนทั่วไป สี่เท่า เพราะใช้วัสดุเกรดพรีเมียม มีซิปด้านข้างสำหรับเติมเส้นใย ไว้อย่างพวกเราควรมีไว้สักใบนะคะ จี้เพ็กคิดไม่ผิดจริงๆค่ะ ที่เปลี่ยนมาใช้หมอนเดลิเซียค่ะ สั่งซื้อง่าย ส่งฟรีทั่วประเทศ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนค่ะ โทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ เอส เดลิเซียค่ะ รับประกันคุณภาพ ถ้าไม่พอดีรับคืนเงินเต็มจำนวนค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีนะคะ เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองของสุราษฎร์ธานีนะคะ จี้เพ็กมาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานี แต่ไม่ลืมพกหมอนเดลิเซียมาด้วยนะคะ เย้ ดังแน่ๆ กะทิใส่หม้อ เนี่ย นี่ ทำให้เป็นหางนะคะ หัวกับน้ำผสมกัน ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ ตั้งให้เดือด เดี๋ยวก็เอาเครื่องไปคั่ว พอมันเดือดแล้วนะ ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ ปุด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 แล้ว ไปนะคะ เนี่ยเริ่มเดือดแล้วใส่ลงไปได้นะคะ นะ ให้สีสันมันขึ้นมา ไอ้นี่น้ำนี่สมมติว่าเราทำเอาไว้ ถ้าเหลือ ถ้าเหลือเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้อีก ใส่มะขามเปียก ค่อยใส่ก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้ายังไม่เปรี้ยวเดี๋ยวค่อยเติม วันนี้จี้เพ็กจะใช้น้ำตาลปิ๊บของคุณฮัทนะคะ น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอม
น้ำตาลปี๊บดอกมะพร้าวน้ำหอม
อ่าน้ำตาลเนี่ย ของคุณฮัท พอเปิดกล่องถึงมันหอมเหลือเกิน หอมมากๆเลย ใส่พอใส่นั่นก่อนนะเดี๋ยวถ้าไม่หวานเราค่อยชิม หนึ่ง สอง
ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลปี๊บธรรมดา
อ่าถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บมาน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ
น้ำทรายก็ได้
เออน้ำตาลทรายขาวก็ได้อ่ะโอเคใส่สักนิดสักหน่อยก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่หวานเราค่อยเติมความหวานความเปรี้ยวความเค็มนะ เราก็ทำไปชิมไปบ่นไปก่อน ถ้ามันยังไม่อร่อยเดี๋ยวค่อยเติมค่อยว่ากัน อันนี้ถั่วถั่วบดถั่ว ตำจะละเอียดนะคะถั่วลิสงคั่วแล้วตำจะละเอียด เติมเกลือนิดนึงนะคะ เปรี้ยวหน่อยนึง ให้ได้สามรสนะเปรี้ยวหวาน เค็มนิดหน่อยไอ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 
ขามเปียกแปด
ยำเนี่ย
แปดช้อนนะน้ำมะขามเปียก
เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำ มันก็ยังขาดอยู่ โอ้หอมหอม ผมยังอดไม่ได้ต้องแอบกิน แต่ว่ามันขาดความเปรี้ยวเปรี้ยวเหลมๆอ่ะ
เชื่อคนหนุ่มคนหนุ่มเรียนมา
อ่าต้องใส่น้ำใจชนใจจูนิดหนึ่งขาดเกี๊ยนิดหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละ ทำไปเติมไป
ชิมไปเติมไปบ่นไปไม่โรยเอาให้จนโรยนี่ งาที่คั่วแล้วเนี่ยเติมงาไปหน่อยนึงนะ งาดำงาขาว เราคั่วไว้แล้วเนี่ยงานี้นะ ใช้ไข่แดงสักลูกนะคะ บดให้ละเอียด ใช้สาเบี้ยละเอียดให้มัน
มันจะเพิ่มความข้นนะ
เพิ่มความข้น
โอ้ยน้ำจิ้มเยอะขนาดนี้น่าจะสักสองลูกอ่ะ
สองก็ได้
อืม
ไม่ใช่มันลำบากอะไร ไม่ได้กินไข่ขาวไม่ชอบไข่ขาวไม่ต้องกลัว
นี่ตัวเพิ่มความข้นนะ
อืม
เนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้น น้ำสลัดฝรั่งยังยังใส่เลยนะ
อ่ะเทลงไป อืม อืมเป๊ะเลยโฮเซเลย หอมใหญ่ แตงกวาหอมใหญ่ ทีนี้ผักกาดหอมนะ เอา ต่อไปนี้มะเขือเทศ เอานี่ดู ที่ถั่วเน็ตผสม บางคนก็เช็ดเป็นเว้นๆเว้นๆนะ แต่ว่ากินแล้วมันคายปาก สู้เราใช้เอาที่นี้ดีกว่า ถูนี่กว่า มันจะมันจะเข้าเข้าเครื่องดี นี่มันน่าออกไป ลงทุนยี่สิบบาทนะโอ้ยใช่ แต่บางคนก็ฉีกก็ได้นะฉีก ฉีกก็เป็นเส้นๆก็ได้ อันนี้กว่าสวยดี หัวหมู บางคนก็ใส่แต่หัวอย่างเดียวก็มี แต่บ้านงานเขาใส่สารพัดนะ ใส่เนื้อไก่ฉีก ใส่หัวหมู
กุ้ง
ใส่กุ้ง บางคนเดี๋ยวนี้มัน
ปลาหมึก
ปลาหมึกบางคนก็ใส่อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
ลูกชิ้นปลาบ้างอะไรบ้างเห็นเขาใส่กัน
ใส่ได้ทุกอย่างนะ
สารพัดใส่
ใส่สารพัด
ใส่เฉพาะไก่กุ้ง ปลาหมึกก็ได้ ถ้าทำแบบสากลที่ว่าบ้านงานบ้านงานบางบางงานที่เขาไปเหมาเข้ามาไม่เอาหมู ก็ได้ ไปพักพวกก็ได้กินกันได้หมดนะ คลุกแล้วนะ ชิมดูก่อนนะ เป๊ะเลย อร่อย ยำใหญ่มาแล้ว
ใครต้องการความข้นมากกว่านี้ก็ใส่ไข่แดงไปเพิ่มนะ
อืม
จี้เพ็กสุขภาพนิดนึง พอประมาณ
พอประมาณ แต่อร่อย
จี้เพ็กทำทำหม้อใหญ่ด้วย
แต่อร่อยแล้วนะ อ่า ต่อไปนี้เราก็ใช้หมูเนี่ย อันนี้หัวมันนะคะ อืม มันอร่อยเดี๋ยวนี้เล่นเหลียวพวกนี้เลยนะ
อกไก่
ใส่นี้ ใส่นี้ อ่ะ อ่ะ ต่อไปนี้เสร็จแล้วนะคะ ยำใหญ่ภูเก็ตนะ ก็เรียกว่ายำใหญ่ภูเก็ตเนี่ย ของภูเก็ต มีการมีงานเขาต้องเอาเนี่ย เมนูที่ขึ้นโต๊ะ เมนูที่ขึ้นว่าในงานทุกงาน เหมือนจะทุกงานก็ว่าได้ จะทำการชิม จะทำการชิมวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้ว เมนูมาแล้วกินยำ อืม อร่อยมากๆเลย แบบเปรี้ยวหวานๆนะ อร่อย กินพวกผัก อร่อยมาก เมนูนี้ยุ่งยุ่งหน่อยนะ แต่ว่าอยากจะทำ คุณทางบ้านก็ขอมานานแล้วให้ทำยำใหญ่ภูเก็ตยำใหญ่ภูเก็ตเห็นหน้าตรงไหนก็บอกเอ้ยทำใหญ่ยำใหญ่ภูเก็ตสักทีได้วะ ในวันนี้ นะเห็นแล้วก็ทำคงจะทำได้นะผักปึกนี่เตรียมไว้อย่างนี้ก่อน แล้วที่จะให้อร่อยนะปรุงการปรุงน้ำ ปรุงน้ำนี่สำคัญมาก น้ำเราทำยากหน่อยแต่ว่ามันก็อร่อยนะได้สามรสเลย เนี่ยเมื่อกี้มันไม่มันเมื่อกี้ว่ามันไม่ค่อยข้นนะถึงจี้เพ็กก็ บดไข่แดงไปสองลูกลงไปถึงมันก็เริ่มเข้มข้นเลยนี่ ข้นมากเลยตอนเนี้ยเริ่มข้นกันแล้ว ตักมาใส่นอกก็ได้นะ ทำน้ำไปเยอะๆสมมติว่าน้ำมันเหลืออย่างนี้แล้วใช่ไหม <coughs> เราค่อยปรุงอีกอยากจะกินค่อยปรุง อร่อยมากๆเลย มีเครื่องปรุงมันมากมายหลายอย่าง เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ถ้าใครเห็นแล้วอย่าลืมเอาไปทำตามได้นะคะถ้าไม่เข้าใจถามมาได้ นะ แต่คิดว่ามันก็ไม่ยากแต่ว่ามันเสียเวลา หน่อยนึงงานมันเยอะ ของของเครื่องปรุงมันหลายอย่างเราต้องต้มหัวหมูต้มไก่ ลวกกุ้งไอ้นี่ทิ้งไว้ก่อนผักเผือกก็ต้องล้างเตรียมไว้ก่อนนะล้างให้สะอาดแช่ตั้งแต่เช้า แล้วทีนี้เรามาทำน้ำ น้ำก็ไม่ใช่ยาก ทำง่ายๆ ทำไว้อย่างนี้สักหม้อนะใส่ตู้เย็นไว้นะเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้แล้วกินได้เรื่อยๆจะเป็นน้ำสลัดหรือเป็นน้ำยำไม่คิดว่ายากก็ไม่ยากง่ายก็ไม่ง่ายนะแต่คงจะ ทำได้นะเห็นคลิปนี้แล้วนะคะแล้วช่วยกันกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ